สวัสดีครับ คุณผู้ชมคนอยู่กับผมพลพันทิพย์การาดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมมีข่าวสารเกี่ยวกับรถ อี วี มาอัปเดตให้คุณผู้ชมทุกคนได้รับทราบกันครับ เมื่อทาง Honda Motor ได้มีการจับมือกับบริษัท GM General Motor ผู้ผลิตรถยนต์ Chevrolet Cadillac GMC เป็นต้น ความร่วมมือนี้จะมีขึ้นเพื่อผลิตรถ อี วี ร่วมกัน จะทำตลาดราคาต่ำกว่า สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งจะเน้นไปที่กลุ่มของรถ crossover ไซส์เล็ก โดยตั้งเป้าที่จะรุกตลาดได้ภายในอีก ห้า ปีนับจากนี้ก็คือช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ที่มีชื่อว่า ultium สำหรับความร่วมมือกันในครั้งนี้ครับ แน่นอนเลยว่าคงจะมุ่งเน้นไปที่การแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดของ Tesla ในฝั่งของตลาดใหญ่ๆ ก็คืออเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แล้วก็ประเทศจีน และถ้าพูดถึงความร่วมมือของสองบริษัทนี้ครับ เขาเคยจับมือร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ในการพัฒนารถระบบ fuel cell รวมถึงมีการพัฒนาร่วมกันของแบตเตอรี่รถ อี วี มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วอีกด้วย อย่างไรก็ดีสำหรับแผนการพัฒนารถ อี วี ของทางฝั่ง Honda พวกเขาได้ตั้งเป้าที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ตัวเองภายในปี สองพันสามสิบ ขณะที่ทาง GM เตรียมที่จะเปิดตัวรถ อี วี มากถึง สามสิบ รุ่นภายในปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นข่าวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ อี วี ใช้ในอนาคต เพราะจะได้รถที่มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงเกินไปจับต้องได้ ราคาที่ทางผู้บริหารได้บอกออกมาก็คือจะไม่เกิน สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท อันนี้ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่าที่ราคาตลาดของอเมริกา แต่สำหรับในประเทศไทยนั้นนะครับ GM ได้ยุติการทำตลาดแบรนด์ Chevrolet ในประเทศไทยพร้อมกับประกาศขายโรงงานให้กับทาง Great Wall Motor ไปตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ดังนั้นอย่างไรก็ดีตรงนี้เราก็คงต้องมารออัปเดตกันในอนาคตครับว่าคนไทยเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้าจากความร่วมมือของทั้งสองแบรนด์นี้ผ่านทาง Honda Automobile หรือไม่นะครับสำหรับในคลิปต่อไปทางผมจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนครับติดตามผมที่ Channel Pon TripleP นี้ไว้ด้วยกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆวันนี้ผมพลพันทิพย์การาดขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ